มาแล้วนะคะเป๊ปซี่ดีไซน์เก๋ค่ะ ข้างกระป๋องนะคะ เป็นลายของสาวๆ แบล็คพิ้งค์ ค่ะ ต้องบอกว่าบลิงต่างชาตินะคะ อิจฉาเรามากๆค่ะ เพราะว่ามีผลิตที่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ล็อตแรกค่ะ เริ่มทยอยปล่อยออกมานะคะ เมื่อวันศุกร์นู้นเลยนะคะล็อตแรกค่ะเป็นลายของพี่ซูนะคะจีซูแบล็คพิงค์ค่ะ มาในแบบที่สวยเก๋ดูแพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ศุกร์ถัดมาค่ะ ก็เป็นลายของเจนนี่นะคะ แล้วก็ศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าก็มีรอเกอร์อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าก็คิดว่าของโรเซ่นะคะจะทยอยออกมานะคะ แต่ปรากฏค่ะว่าเพิ่งจะมาปล่อยนะคะ ลายที่ 3 ค่ะวันนี้นี่เองนะคะ ก็เป็นลายนี้ค่ะ ข้างกระป๋องเป็นรูปโรเซ่นะคะ ในใครทายถูกบ้าง เพราะเขาค่อยๆ unlock มานะ ตอนแรกก็จะบอกว่าประมาณว่าเหลือแค่ลิซ่ากับโรเซ่นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นลายที่โรเซ่ขึ้นข้างกระป๋องนะคะ ออกมาให้เราได้เชยชมกันก่อนนะคะ ส่วนของน้องลิซ่าก็คาดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะ น่าจะได้เห็นกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะหลายคนก็เริ่มสะสมกันแล้วนะคะ แต่ค่อนข้างจะตามหายากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าของพี่ซูแล้วก็ของเจนนี่เนี่ยก็โอ้โหต้องไปตามหลายเซเว่นอยู่เหมือนกันนะ ตามร้านสะดวกซื้อก็มีอยู่หลายที่นะคะ แต่ว่าหาค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าพอมาลงปุ๊บก็หมดเลยนะคะ ซึ่งบางคนค่ะก็เลยใช้ช่องทางนะคะช้อปปิ้งผ่าน Shopee หรือ Lazada นะคะ ที่เขามี ให้สั่งซื้อนะคะ แบบนั้นก็จะง่ายกว่านะคะ ก็แอดก็เลยเอามาอัปเดตค่ะ ลายที่ 3 นะคะ ลายที่โรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะ ขึ้นอยู่ข้างกระป๋องนะคะ แบบนี้สวยๆเก๋ๆค่ะ มาแล้วนะคะ ก็คาดว่าพรุ่งนี้เนาะน่าจะเริ่มมีวางจำหน่ายนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า